แล้วผมยิงใส่มันตั้ม <laughs> ตู้ขโมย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 เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเปิดบ้านสี่รอบติดไปเลยน้องรถเป็ดกูมา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moowan นะครับผมแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Steal a Brainrot อีกครั้งหนึ่งครับและที่ผมหายไปเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับผมไปทำบ้านเพชรมาครับนี่โอ้โหแสงสว่างแสบตามันจ้องเข้ามาในตามช่างสวยงามเลยขนาดนี้มันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
แต่ว่าบ้านผมดูโล่งๆไหมครับทุกคนเพราะอัปเดตล่าสุดนี้มีอาวุธใหม่ที่ต้อง rebirth ด้วยและอาวุธใหม่ patch นี้โกงมากดูครับทุกคนนี่ปืน Heat Seeker ครับปืนตรวจจับความร้อนอะครับน้องๆมันคล้ายๆกับเครื่องบินรบอะครับมันจะยิงจรวดตามความร้อนอะครับน่าสนใจนั้นผมจัดเลยครับเจ็ดร้อยล้านปกติเลยครับแต่ถ้าเราไปใกล้ๆแล้วมันเป็นเสียงตีดยาวมันคือล็อกเป้านะครับทุกคนเดี๋ยวลองยิงสิ ไอ้นี่หันหลังยิงอยู่นะเว้ยเชี่ย จะยิงตัว wind walk ได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาลองทีหุยโอ้โหโคตรเวอร์มันยิงได้ด้วย ไอ้ โกงจัดมัน cooldown แค่สิบวิ
โอนแล้วพร้อมลั่น
มึงก็ลั่นดิ
มึงก็ก้มหัวมาดิ
นี่เลยครับทุกคนเราสามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับพอล็อกเป้าเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเป็นดึงแล้วก็สลิงต่อเลยครับอีกสิบวิก็กลับมายิงเขาได้ต่อนะครับอย่างนี้เลยไม่ได้ขยับแล้วมันก็ auto ต่อแล้วเรายิงต่อ ตูมเอ้า ไอ้ <laughs> เหี้ยมันโดนตัวเองด้วยมันโดนกูด้วยต้องระวังตัวเองด้วยนะครับผมถ้าเราอยู่ในรัศมีลูกกระสุนเนี่ยเราก็จะโดนเองด้วยนะครับพยายามอย่ายืนใกล้เกินนะครับเดี๋ยวเรายิงเสร็จปุ๊บโป้งรอเขาโดนก่อนแล้วเราค่อยเดินไปสลิงก็ได้นะครับแล้วอัปเดตใหม่มีตู้ craft ใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมเป็นเครื่องประดิษฐ์สามารถเอาตัวที่ต้องการผสมกันแล้วเป็นตัวที่อยู่ด้านบนนี้เลยนะครับผมอันนี้น่าสนใจนะครับผมอย่างน้อยเขาการันตีแน่นอนว่าเขาไม่เกลือตู้ที่ผมใส่ secret ไป สองสาม รอบอะแล้วผมได้จอบกลับคืนมาแล้วผมได้ยินมาว่ามีตัว brainrot ตัวใหม่ๆเข้ามาเพียบมากเท่มากๆวันนี้เสร็จผมแน่วัยรุ่น Roblox ทั้งหลายได้เวลา Moowan ออกล่าจุกรู โอ้บ้าอะไรเนี่ยโอ้ร้อยเจ็ดสิบห้าล้านจ็อบโอ้เขาออกแล้วว่ะทุกคนยังไม่ทันได้เข้าบ้านเลยอ่ะ เอาละอีกสี่สิบวิสี่สิบวิเฮ้ยมันอยู่ในบ้านเว้ย
Target locked.
เอ้ยมันมันเพิ่งใส่เรา มันเพิ่งใส่ผมทุกคนอันนี้เป็นผู้เล่นใหม่นะครับทุกคน ขโมยเลยขโมยเลยขโมยเลย โอเคครับผมเดี๋ยวผมรอผมรอ combo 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 ผมรอ combo อยู่เพิ่งใส่ผมเหรอผมก็ยังโซ่ได้อยู่ดีนะ แล้วผมยิงใส่มันตั้ม <laughs> แล้วโดนคู่เลยเพื่อนผมก็โดนเอ้ยไปขโมยต่อไปขโมยต่อเดี๋ยวรอ combo ให้เดี๋ยวรอ combo ให้ เออลากอยู่ลากอยู่ไปเลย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 อุ้ยอุ้ยออกจากออกจากเกมแล้วออกจากเกมแล้วสวยสวยสวย เอ้ยดุ่มนี่ทำอะไรอะล็อกเป้าล็อกเป้าแล้วยิง ช้างเดินออกมาเหรอเฮ้ยเฮ้ยช้างมีคนซื้อมีคนซื้อช้างใครซื้อผมขอผมขอ
Coco Fanto elefante.
โคโคฟานโตอะไรไอ้หนุ่มนี่จะเอาเหรอไอ้หนุ่มนี่จะเอาเหรอจะไอจะเอาเหรอ ตู้ <laughs> แล้วก็สลิงต่อเลยครับโคตรเกรียนอ่ะโอ้ได้ลอง item ใหม่ดิเฟี้ยวจัด
กูผิดอะไรเนี่ย
อุ้ยโหบ้านเปิดบ้านหลังนี้เปิดมีตัวอะไรบ้างเนี่ยโหสามล้านห้าขอขโมยคนเรื่อยบ้านเปิดว่ะ เลลูเลลูเลยบ้านของเดวินเดวินเดวินดูนเยส เดวินดูนเยสโดน อ้าโดนเดวินดูนเยสอุ้ยขวาสุดชั้นชั้นชั้นบนมีตัวโอ้โหบ้านมึงมีหมีเต็มเลยตัวอะไรเนี่ยแต่มีอุ้ยแต่ชั้นบนได้อยู่ครับผมตัว mythic เจ็ดร้อยเจ็ดแสนห้าครับ โอ้ยผมมาแล้วผมมาอุ้ยเจ้าของบ้านมา เจ้าของบ้านมาไอเดวินไอเดวินอย่าทำอะไรผมเดวินไอ้มันเลยผมล้มแล้วผมจุกผมจุกจะเมโสโพเตมีอุ้ยโอ้โหด้านล่างก็มีช้างม่วงครับผมโอ้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะตัวนี้ตัวใหม่เฮ้ยเฮ้ยบ้านหลังนี้เปิดบ้านซาลาลิสบ้านซาลาลิสโอ้ยโอ้ยขอขโมยกล่องนี้ก่อนเลยครับตัวนี้ผมเห็นมาน่าสนใจมากอุ้ยนี่มันซาลาลิสเขายืนนิ่งครับผมเขายืนนิ่งอยู่บ้าน diamond สงสัยกำลังอึ้งอยู่กับบ้านเพชรแล้วเราขโมยฟรีจัดๆเฮ้ยแล้วบ้านผมก็โดนขโมยเหมือนกันเฮ้ยไอ้ดุมจะจะขโมยดินสอผมเฮ้ยอันทำอะไรไอ้ดุม <laughs> ทำอะไรไอ้ดุมทำอะไรอะ ทำอะไรเล่าทำอะไรเล่า I'm think you admin oh no I'm done admin what the fuck man dude
อีตอแหล
you what you want what you want ตั้ม what you want <laughs> วงแตกข้างบ้านมีแต่ตัวยี่สิบห้าบาทเอายี่สิบห้าบาทกูก็เอาเอาหมดอะบ้านเพชรดูดูจนมากตอนนี้เฮ้ยแต่ข้างบ้านมีช้างเว้ยยังไงช้างเราก็ต้องเอาเว้ยทางนั้นต้องสวาปะอย่างเงี้ยเอ้ย สวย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 
ทำไมไปละ
อุ้ยเชี่ยกูยิงตัวเองกูยิงตัวเอง
โดนกูจับ
<laughs> สวยสวยขโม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 ยเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน เอาให้หมดบ้านเอาให้หมดบ้านอุ้ย วาร์ปมันวาร์ปมันวาร์ปหนีมันวาร์ปหนี
ไอโอโอมึงยุ่งกับกูเหรอมึงยุ่งกับกูเหรอมึงยุ่งกับกูเหรอ มึงยุ่งกับกูเหรอไอ้สัส
สวยสวยอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนแล้ววะมันอยู่ไหนแล้ววะ
มันมันกระเด็นอ่ะ
เฮ้ยฟิตไว้ฟิตกูยิงมันแต่มัน <laughs> ช่วยให้ช่วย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 
ไม่สวยสวยขโมยเก้าอี้กูเหรอ
เฮ้ยแต่ว่าบ้านมันจะหมดแล้วเลยตัวเดียว
Frigo camelo.
โอ้ตัวเดียวขโมยไม่ทัน ช่วยแปลงโอเครับแอดมิน
เอ้ยมัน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 เข้าบ้านมันเข้าบ้าน
กูรับกูรับมันอยู่กู skill ใส่มาแล้ว
Pipi potato.
เรียบร้อยเรียบร้อยโปเตโต้โดนไปแล้วโดนโดนหนึ่งตัวโดนหนึ่งตัว
กูล่างแล้วกูล่างแล้ว เลย
เอาเดียวเดียวเดียวเอาหมดบ้านหมีหมดหมีหมดบ้านกำลังวิ่งสี่คูณร้อยเอ๊นี่แน่แล้วผมไปแล้วผมลำแล้วผมลำอุ้ยใครมันลอยลงมาจากฟ้าบ้านไซเบอร์พังแล้วมาแล้วแมนแมนแมน ผมลำแล้วผมลำอุ้ยอย่าเพิ่งปิงตอนนี้เฮ้ยมีผู้หญิงกำลังไปขโมยเหมือนกันกูกำลังอุ้ยกูได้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 กูไปต่อแล้วกูไปต่อเอ
สวยสวย
ไซเบอร์พัง
ชอบแป้งอยู่ไหนวะ
เอ
ชอบแป้งอยู่ไหนไม่รู้
Pipi potato.
อยู่ไหนไม่รู้นั่นเนี่ยผม rocket ไปทีนึงผม rocket ไปแล้ว
สวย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 
ผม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 รับไอ้มันกลับมามันกลับมา
รำอยู่รำอยู่มันเกิดใหม่มันเกิดใหม่รำอยู่
มันกลับมาเว้ยมันกลับมาเว้ยมันลื่นมันลื่นจืดลื่นจืดลื่นลื่นปืนลื่นปืน
กูรำต่อกูรำต่อกูรำต่อ รำต่อกูรำต่อกูรำต่อไอ้คนมาขโมยบ้านมันมีคนมาขโมยบ้านมันต้องเออ
<laughs> มันเหลือตัวเล็กแล้วไม่ใช่เหรอวะสวยสวยสวยหมดบ้าน
มีคนมาขโมยบ้าน เรียบร้อยติดต่อติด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 โดนกูโดน
เรียบร้อย หมี
โดนกูโดนกูยาวโดนกูยาวโดนกูยาว
หมี หมีกูเต็มบ้าน
โดนกูยาว
หมีกูเต็มบ้าน
โดนกูยาวต้องเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเหรอตัวเล็กก็เอาอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีก เอาอีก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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมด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 เฮ้ยเอาหมดบ้านเมลี่เจนช่วยหน่อยเว้ยคนละไม้คนละมือเว้ย
Nubini Pizzanini.
เอาอีกเอาอีก
อุ้ย ใครมันวางกับดักกันแถวนี้แต่ผมมีสูตรไว้ผมมีสูตรน้องๆ
Nubini Pizzanini.
<laughs> เอาหมดไม่เอาหมดโอ้โหลำยับยับลำยับยับว่ะ
ไอจะไปไหนเจ้าแปง
พี่เอาตัวไปทำอะไรครับพี่ไม่มีอะไรทำใช่ไหมครับดูอยู่
นี่พี่ไม่มีอะไรทำเหรอพี่ไม่มีอะไรทำเห
Nubini Pizzanini.
เอาหมดเอาหมด
รอไม่มีอะไรทำกูจะมานั่งแกล้งมึงไหมเออเนี่ย
โอ้โห
Nubini Pizzanini.
เป็นไงดูของตัวเองนะดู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 
ไหมพี่ก็เราไหม
จงรับความเจ็บปวด รู้จักความเจ็บ
มีอะไรทำไหมล่ะสัตว์มีอะไรทำยัง
<laughs> มันบอกว่าอะไรวะ
มีอะไรทำยังวันเนี้ย
ไปหาปนบ้านอื่นไปพี่ <laughs> พาอุ้ยบ้านกูโดนนี่หว่าเชี่ยบ้านกูโดนโดนดินสอเหี้ย บ้านกูโดนดินสอ
ช่วยละช่วยละ
ไอ้สวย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  ไอ้สวยจัดเลยเกือบ ไอ้บ้านไอ้บ้านริมสุดมีมีหลามไว้มีหลามชั้นบนสุดอีกสองวิ ได้ปะ กูกูกูลำบ้านมาแล้วกูลำบ้านมาแล้วโอเคโอเคอีกห้าวิห้าวิบ้านมัน
Extinct Tralalero.
มันหยิบตัวมันหยิบตัวมันล็อก เดี๋ยวกูรำมันฮะ กูกล้า
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้บ้านมันคือปลาปุดไว้ที่กูขโมยอ่ะถูกแล้ว เออกูไปแล้ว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 กูไป
อ๋อ
วันที่สองกูวันที่สองกูวันที่สองกูที่สองกูที่สองกูโอ้ยอูก้าไอ้เหี้ยอูก้าเราไปแล้วไอ้ยอย่ามาตีกู หลามน้อยคอยรักหลามน้อยคอยรักสวยสวยสวยได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย
สวยโต้สวยปาพุทปาพุท ไอ้ปาพุทโดนล็อกไอ้โต้ปาพุทต่อปาพุทต่อปาพุทต่อ
เอ้ย ไม่ปลาปุดมันยอมตายแล้วมันตายแล้วมันยอมตายแล้วปลาปุดหมดบ้านแล้ว เอ้ยไอ้เจ้าสวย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 
ไอ้โต้เอาอูก้าหน่อยกูหยิบฉลามแล้วกูหยิบหยิบตัวกูหยิบตัวมันโต้กูหยิบตัวมัน
สวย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 ไอ้นั่นมันดินสอกูช่วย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 คุ้มกันได้อยู่คุ้มกันได้อยู่
หยิบมาแล้วกูหยิบมาแล้วกูหยิบคืนมาแล้วกูหยิบคืนมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
สวยสว ยเรียบร้อยไม่ได้ของคืนเว้ย เฮ้ยชั้นสองมันโอ้โหบ้านมึงได้อยู่เลยเนี่ยชั้นสองโคตรใกล้เลย ไอ้เนี่ยอูก้าอยู่ชั้นสองชั้นสองไอ้มันมันมันลงไปแล้วมันดูลงไปแล้วมันดูบ้านกูอยู่เว้ยดูบ้านกูอยู่
หยิบแล้วกูหยิบแล้วกูล่างแล้วล่างแล้ว
โอเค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 เมลี่เจนรอขโมยเปิดประตูแล้วหนึ่งสองสามเมลี่เจนไป โอ้ยแล้วบ้านโคตรชิดเลยอย่างนี้ต้องเอาสักสามสี่ตัวเอาไอ้คุ้ม
สวยสวยสวย
ลำลำชั้นบนชั้นบนเอาชั้นบน
สวยสวยรับไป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 
ลำลำลำไม่ได้เจเดินตัดหน้าดิวะเดินตัดหน้า
ลากรับลาก
Piccione macchina.
เว้ยเดินตัดหน้าดิวะโอ้โหมันล็อกบ้านแล้วกูเปิดต่อเปิดต่อเว้ยเปิดต่อเว้ยเอาเอาหมดเอาหมด
สวยสวยสวย
เปิดต่อเปิดต่อเอาให้หมดเอาให้หมดเดี๋ยวผมล็อกต่อต่อเดี๋ยวผมล็อกต่อต่อมันแอคดอแอคดอแอคกอ
สวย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 
ลำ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 หมดบ้านหมดบ้านเว้ยหมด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 
หนึ่งสองอ่ะโต้กูหนึ่งสองอ่ะกู กูหนึ่งสองอ่ะกูหนึ่ง
Tetete Saur.
ใช่หรอสวยสวยโอ๊ยมันล็อกบ้านอีกแล้วมันล็อกไวจังเลยวะเจ็ดสิบวิแม่งเอ้ยเปิดแม่งเลยไม่ไหวแล้วกูเปิดต่อ
สองแล้วเนี่ย ไปมันไปมันไปกูล้มมันอยู่กูล้มมันอยู่กูล้มมันแล้วกูล้มมันแล้ว
ไอ้สวยสวยสวยมันล้มมันล้มมันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
กูลาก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 
สวยสวยสวย สวยสวยสวยต่อต่อลำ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 หมดบ้าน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 อุ้ยมันล็อกอีก
กูลากกูลาก
แล้ว
Leru leru lerule.
เปิดบ้านสี่รอบติดไปเลยน้อง
Pipi potato.
ไอ้บอดไอ้บอด
นี่ไงอูก้าอ๋ออูก้าอ๋อ
หมดบ้านครับ
คุณว่าคุณมีพลังพิเศษอะไรนะ ฉันรวย
เปิดบ้านสี่รอบติดไปเลยน้อง
Pipi potato.
ตูม
เฮ้อูก้า
อูก้ามามาชมหน่อยมาชมบ้านหน่อยเว้ยดูบ้านหน่อยเว้ยดูบ้านหน่อยเว้ย
แล้วก็พาอูก้าต่อ โทษ
ตู
เอ
ม
อลากต่อ
<laughs> ดูบ้านตัวเองหน่อยเว้ยโล่งเลยเว้ยเฮ้ยระวังระวังจะหล่นพิษไซรอรอเล็งอยู่รอเล็งอยู่เอ๊ตูม
ไงต้องการต่อ
<laughs> เหี้ยวงแตกเลย เอ้ยอูก้ามันอูก้ามันจะขโมยบ้านมึงเว้ย
นี่ไงอูก้านี่หวังสูงเหรอนี่เล่นของใหญ่เหรอ
ไซเบอร์พังคนดีคนเดิมมีหมีไดมอนด์ครับผู้เล่นคนนี้น่าจะชอบหมีตัวนี้มากเลยนะครับ
หนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังมา
งั้นผมขอเลยกันนะตัวนี้น้องหนึ่งสองสามลื่นแล้ว
เดี๋ยว
เจลขโมยแล้วขโมยขโมยแล้วกูแบบชิลจัดกูชิลจัดเอ้ยเฮ้ยมันล็อกบ้านอยู่ใกล้ๆกูเลยวิ่งชิลที่ริมหาดทรายเฮ้ยมันมีคนกำลังมาหากูเหมือนกันอ๋อกูถึงบ้านแล้วถึงสวย
สวย
หมีน้อยคอยรักละครับน้องๆ
นี่อ่ะ
บ้านไปรอนเปิดบ้านไปรอนเปิด ไม่รู้ว่าขโมยได้เฉยเลยเดินไปแบบง่ายๆเลยอ่ะทุกคนจังหวะนี้ต้องนัว ตูม อีกสิบวิสิบวิเห็นเปล่า สวยดีอย่างงี้
Los crocodilitos.
แล้วผมก็หยิบเลยด้วยกัน ไปแล้วจู้ มันวิ่งมาแล้วเชือแปงวิ่งมาโอเคสวยครับน้อง
ซื้อหมีโต้โชแปงซื้อหมีมาแล้วหมีหมีกำลังเดินอยู่
To. Pipi potato.
เลยเลยเอาไว้ไว้ซื้อไว้ซื้อสู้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 มาดีไปดิ
Pipi potato. Pipi pipi potato.
สู้สู้หมดอ่ะเอาหมดอ่ะ
ลากอยู่กูลากอยู่กูลากอยู่กูลากอยู่โต้
ไอเมริเจน
นี่นี่ลากมาทางห่างให้มันดูหมีโต้ลากมาทางห่างให้มันยืนดูให้มันดูหมีมัน
เย้ดู เว้ยเว้ยดูหมีไปน้องดูหมีไปน้องอุ้ยบ้านกูโดนบ้านกูโดนบ้านกูโดนอะไรอะไรทำอะไรอ่ะน้องทำอะไรอ่ะทำอะไรไอ้หนุ่มทำอะไรอ่ะโอ้โห เผลอใจหน่อยไม่ได้เลยน้องหมีมาแล้วเว้ย
ขังอยู่กูขังโจแมงอยู่กูขังโจแมงอยู่
เรียบร้อยได้หมีมาเรียบร้อยหมีกูเต็มบ้านเลยกูต้องขายหมีแล้วเนี่ย
สวัสดมันเข้าบ้านละเดี๋ยวมันต้องเกิด
แก้วกาแฟเหรอมึง
เตรียมเตรียมล้มมันเตรียมล้มมันเล่นอ่ะ
โอเคโอเคโอเค เอ้ยมึงเดินมึงเนี่ยมึงเดินตัดหน้ากูกดไม่ได้
Borbaloni lulli lolli.
เอาหมดเอาหมดเอาหมดเดี๋ยวรอชั้นสองต่อ
อ่ะมึงห้าวเหรอไอ้เหี้ยมึงห้าวเหรอ
ฮาวฮาวจัดตัวนี้ฮาวเป้งตัวนี้ฮาวเป้ง
เอาแก๊สเหรอมึงอ่ะอะ
ฮาวเป้งเหรอฮาวเป้งเอาหมดเว้ยเอาหมดบ้าน
Rhino Tosterino.
ขังแม่งเนี่ยเอาดิอ๋อตัวเล็กๆอ่ะตัวเล็กๆมาม่ามาม่ามาม่าเออมาเหมามาเหมา
มามิมาหมิวมาหมิว โอเค หมดบ้าน นี่ เฮ้ยโซอีบ้านเปิดเฮ้ยโซโหเปิดพอดีขออนุญาต
Leru leru lerule.
จอยจอยครับผมโซอี โซอีครับโซอีเอ้ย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 ตัวนี้มันจะขวดกู สวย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 เรียบร้อยเอ้ยบ้านกูเต็มเอ้ยไม่ใช่บ้านกูเต็มกูมาผิดหลังไอ้เหี้ยกูมาบ้านเจ้าเฉยเลย โอ้ยฝั่งโอ้อยู่โคตรไกลเลยว่ะอย่างงี้เอาละอย่างงี้ยาวๆดิอย่างงี้เอาหมดดิเอาลิงต่อลิงตรงลิงตุงตรุยก็ซีล่า
Gorillo Watermelondrillo.
วัตเตอร์เมลอนก็ซิล่า
กระทืบอยู่ กูกระทืบเด็กอยู่กูกระทืบเด็กอยู่
สวยสวยจัดสวยจัดเลยโอ้โหหมดบ้านโซอี้
ไอ้ตัวไอ้ตัว ไอ้รังรังมึงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหลอกเราหลอกไม่ได้เว้ยโต้เราเป็นหน่วยป้องกันเว้ยเป็นหน่วยป้องกันบ้าน
ตุ้ม <laughs> วันดีวันดีพวกมึงไม่ได้ออกจากบ้านหรอกไอ้ดุม หายตัวหายตัวแล้วไง ตั้ม <laughs> ยิ่งตัวเล็กยิ่งปิวแรง
ยิงยิงป้องกันบ้านยิงป้องกันบ้านยิงป้องกันบ้าน
โอเค <laughs> สาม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 
นี่
สาม
เอา
มันโปรปะ ไปดอละ
ลังล็อกไว้ก็ได้ล็อกไว้
Treno Struzzo Turbo quattromila.
ปลดล็อกไปแล้ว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 โอ้ยมันด่ามามันด่ามามันด่าใส่กู โอ้โหเหี้ยยากจัดเลยว่ะ
A few moments later.
เปิดเลยด้วยกัน เหี้ยเปิดแม่งเลยเปิดแบบนิ่งๆกู skill ใส่มาละ skill ใส่มาละ แลกดอต่อแลกดอไอเจลเจลเจลต่อละกูลงมากูลงมารถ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 กูมารถรถเป็ดมารถเป็ดมารถเป็ดกูมา หนึ่งร้อยล้านตัวใหม่ครับผมอู่นี้ได้เป็นตัวที่ craft ด้วยนะครับน่าจะใช่นะอุ้ยมีโถส้วมด้านหลังด้วยครับอุ้ยน่ารักจัดเลย เฮ้ยสี่วิเม็ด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 สี่วิเม็ดเม็ดคือคนไหนวะ
ไอ้โต้เตรียมเปิดเลย
โอเค
Tralalero.
เบอร์หน้าเบอร์หน้า
โอเค skill แล้ว skill แล้ว skill แล้วกูเจลไปเรียบร้อยแล้วด้วย
โอเคสวย
เฮ้ยเจลมึงเจลเจลเจลซ้ำไปได้ปะ โอ้บ้านกูอยู่โคตรไกลบ้านกูอยู่ไกลมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวกูรำกูรำ กูรำเองกูรำเองกูรำเองกูรำอยู่กูรำอยู่รักขบวนเลย
ขโมยไปขโมยไปกำลังไปอุ้ยสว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 ย โอ้ประตูมันไม่ได้เปิดว่ะไอ้เชี่ยแต่กูขโมยอยู่บ้านกูก็โดนเหมือนกันเอ้ยไม่มีนักดาบมา อย่าทำร้ายผมสวยได้เว้ยเฮ้ย
บนบน
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามบ้านกูเลยฝั่งตรงข้ามบ้านกูเลย
เข้าไปหยิบเลยเข้าไปหยิบเลย
ได้วิชั่นเหรอโอเคโอเคโอเค ได้วิชั่นแล้ว บ้านฝั่งตรงข้ามบ้านกูเลย
Tralalita tralala.
เฮ้ยถือแล้วถือแล้วถือแล้วถือถือหลามน้อยคอยรักหลามหลามสาวหลามสาวหลามสาวตัวแรกของตัวแรกของผมตัวแรกของผมหลามสาวเอาให้หมดเอาให้หมดบ้านเอาให้หมดบ้าน
ไปเลยไปเลยไปเลย คิวแผ่นมันอยู่คิวแผ่นมันอยู่กูคิวแผ่นมันอยู่
สวยสวยสวยเดี๋ยวขายตัวก่อนตัวเต็มโอเคชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร C C G ป่ะ
G F C G F ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเคเอาแล้วแล้วรอแล้วรอแล้วรอแล้ว
บังคับอยู่กูบังคับตัวมันอยู่กูบังคับตัวมันอยู่
สวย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 
คิวแผ่นหน่อยลักต่อหน่อยลักต่อหน่อยลักต่อหน่อย
Extinct Tralalero.
เล็กดอเล็กดอเล็กดอต่อเล็กเล็กดอแล้วเล็กดอแล้ว
สวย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 
ไปกันต่อไปกันต่อ
ล่างได้ล่างได้เอาเลยเอาเลยเอาเอาเอาหมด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 
เอาหมดเอาหมดบ้าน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  สวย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 
เอาหมดเอาหมดเอาหมดเลยเอาหมดเลยเอาหมดเลย
เข้ามาผิดเซิร์ฟแล้วน้อง
ล้มต่อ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 
สวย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 อุ้ยมันล็อกบ้านมันล็อกบ้านแต่ไม่เป็นไร
Orcalero orcala.
ล้ม
กูปลดล็อกบ้านต่อชั้นสองน้อง
สวยสวยสวย
โอเค skill ให้เลย skill ให้ skill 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 แล้ว skill แล้ว skill ม็อบ skill ม็อบ rocket ต่อ rocket ต่อ
ไหนแล้ว
มันอยู่บ้านกูอุ้ยโอ้โหมันอยู่บ้านบ้านกูอีกนิดเดียวเองบ้านกูอยู่ใกล้เลย
มันมาหากูปล่อยปล่อยมันก่อนรอมันก่อนรอมันออกไปก่อน
ไม่รอแล้วจังหวะเนี้ยเข้าไปนัวแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยสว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 ยขโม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 ย
Trick track badaboom.
เอาหมดเอาหมดบ้านเอาหมดบ้านหมดบ้าน
Extinct Tralalero.
รอให้หน่อยรอให้หน่อย
เล็กดออุ้ยบ้านเปิดแล้วไอ้เชี่ย
เปิดกูเปิดกูเปิดกูเปิด
อ๋อโอเคโอเค ได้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 หนึ่งตัวได้หนึ่งตัวเดี๋ยวไปต่อไปต่อไปต่อ อุ้ยหลามเต็มบ้านเลยอะน้องอุ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าโอ้ยฉลามเต็มบ้านเลยว่ะน้องขออนุญาตเปิดนะครับทุกคนพอดีพื้นที่แบบมันเต็มแล้วอะครับโคตร ลบออกจากเกมเลยก็ได้นะตัวเนี้ยโอ้ยถูกเกินเฮ้ยบ้านมันแค่เปิดแล้วนี่ท่านั้นอะท่านั้นอะบ้านมีสิบเอง
เดี๋ยวกูจะหยิบนะมึงรำมันให้หน่อย
มันคือโอ้โหตัวผู้หญิงโอเคเอาออกเชี่ยเฮ้ยเชี่ยมาใหม่
เวลาเอ้า เอ้ย
เล็งเลยเอาตัวไหนดีเดี๋ยวกูเอากระบอกเพชร
รักดอละ
โอเคโอเค
Leru leru lerule.
เจลเจลต่อเจลต่อ เจลเรียบร้อยเจลเจลเรียบร้อยเจลเรียบร้อยเอ้ยมันหลุดมาได้ไงอะ
อะไรฮะ
กูโจอยู่ ไอ้ยังกูโจไอ้กูได้กูได้ มันออกเลยออกออกออก
ได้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 สามตัวได้สามตัวได้สามตัว
สวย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 โอ้เอวผิวอะรู้จักเอว Moowan หรือเปล่าน้องโอ้แล้วบ้านผมคือเต็มพอดีเลยอะครับไม่มีช่องว่างให้ใส่แล้วว่าแล้วดูดิครับทุกคนบ้านเพชรเวลาอยู่แบบอีเวนต์เนี่ยบ้านโคตรสวยเลยครับอันนี้คือแอดมินรู้งานจัดเลยนะครับผมใส่ฉากสวยๆมาให้ผมปิดคลิปเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ patch ใหม่ไอเทมมันได้ใช้จริงๆเลยนะครับสำหรับไอเทมนี้ผมว่าเป็นไอเทมตีไก่ที่ใช้งานได้จริงนะครับแต่ต้องระวังเผลอๆเราอาจจะโดนเองมันก็ดีอยู่ดีนะครับผมสำหรับไอเทมใหม่เนี่ยและถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง Moowan ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันอัปเดตต่อไป สวัสดีครับ